สวัสดีค่ะแฟนๆของพิมพ์ใจค่ะมื้อนี้วันที่ 13 มิถุนายน 65ค่ะก็พอดีมาเบิงไห้เบิงหน้านะคะ วานนี่ก็คือแปลงของแกมนภานั่นคือแปลงของพิมพ์ใจค่ะก็เลย มาแล้ว ก็เลยสิคิด สิล่ำฝากแฟนๆให้ปาเลียนหรือว่าน้อง วงเพชรนะคะ ให้ฟังเพิ่นอยากสิฟังก่อนชีวิตของพิมพ์ใจค่ะก็ติดตามนะคะเดี๋ยวพิมพ์ใจสิล่ำให้ฟังจักหน่อยค่ะเอาแค้นมาก่อนค่ะ
ละมาบัดนี้พี่น้องเอ๋ย ฟังบทก่อนเรื่องน่าเศร้าฟังฉันเล่าความเป็นไป ชีวิตจริงก่อนสิมาเป็นพิมพ์ใจ มันทุกข์หลายเด้อลุงป่า ละบ่มีใบปริญญา เอาทองหน้ากับควายตู้ชีวิตน่าอดสู้ย้อนความรู้เพียงปอสี และความสำบายบ่เคยมีหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องดูแล น้องย้อนทุกข์จน พ่อกับแม่พาซอกคนพาขุดก้นทำนาสวน พี่น้องเอ๋ย ละนั่งทบทวนความหลัง คักกว่านัง ละครเรื่อง ละตั้งแต่น้อยจนใหญ่ ความสบายบ่เคยพอ เคยขุดมันลอกปอ เทิงโลกกา ทำนาโอ เจียว ละลูกชาวนาทนตากแดดจนหน้าเหี่ยว เหลียวบังเขาผู้เพลียพร้อมอ่อนซ้อน เดผู้เพนรวย ปานใดเด โชคสิมานอแลนช่วยให้รวยแน่คือซุ้มเขา อกเอ้ยวาสนาของเฮาย่านบ่มีเอ้ยนอวันนาน และได้แต่ฝัน ไปวันมือ และแต่ความจริงนั้นบ่คือเห็นทางใด คือใจ อา นอกจากมีปาฏิหาริย์นั่งฝันหวานอยู่สู่มือบุญนำอยู่แน่กะใคร และแต่ละมือละวัน นั่งฝันหวานว่าอยากได้บ้านหลังใหญ่รถคันหรู อยากเป็นครูอยากเป็นหมอ อยากโด่งดังคือเขาบาง คิดเห็นทางแนวสิเป็นนอไปได้ มีแต่ตัวกับหัวใจ ทุ่มเท ให้การร้องโอ้ โอ้ โอ้ และเป็นนางเอกหมอลำแต่งตัวสีโกโก้คันดังได้ก็แม่นรวย และผู้ฟังเอ๋ยคือจังโชคนอนแลนช่วยจับไม่ออกคนสนใจ ไปลำใส คนสาวอ่อนหอดวังตอนความฝันแจ้ง ละงานแสดงก็ไหลคืน ทั้งกลางเว้นกลางคืนแฟนเพลงยองว่าลำโอ้ ละหนากะขาวนวลนวลคนกะงามน้อยซ้ำยังจำได้อยู่บ่ลืม ในหัวใจแสนปราบปลื้มพี่น้องเติมกำลังใจ อันความฝัน วาดภาพมาแต่ยาวไกล ได้ดังใจ กะไข่ นอง ละได้ดงดังคือฝันพอ รวยอีหลีกะไข่นอมีเงินใส่ สบายแน่ ละฟังต่อไปเด้อคุณแม่ ละเรื่องชีวิตของพิมพ์ใจ เป็นจังได นอพี่น้องโอ้ มาตามมารุน แม่นต่อไป ใส่งามงามโอ้ ย โอ้ยนอ โอ้ยนอ โอ้ โอ้ย ละนา
ค่ะสวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะแฟนๆตอนนี้นะคะก็ผู้ที่ไล่เขามาขอเขามาค่ะเพิ่นบอกว่าอยากฟังก่อนชีวิตของพิมพ์ใจต่อไปได้บ่ค่ะเพิ่นว่าค่ะพิมพ์ใจสิจัดให้ในช่วงนี้กันซะเลยค่ะ
ลามาบัดนี้ติดตามต่อนอพี่น้อง พวมเห็นปองความสำเร็จ ละมันสิเผ็ดหรือเค็มอร่อยหวานคือฝันไว้ และชีวิตของพิมพ์ใจ เริ่มสดใสคือจังแสงจันจาเพราะแต่มีคน มา ว่าสิให้อาจแทน และดีใจเด้ป่านวันท้องพอคุณแผน ได้อาจแทนนอเถื่อนี้คันดังแล้วก็แม่นรวย วาสนาสิ้นซาตาคือจังโชคนอแลนช่วยได้รวยแน่คือความฝัน ผู้ฟังเอ๋ย ละบ่พ่อวัน บ่หลายเดือน กะดงดังคือฝันไว้ ละตั้งแต่30 ปีก่อน ละแฟนเพลงยังจำได้ หมอลำสาวซื้อพิมพ์ใจ ยังจำได้ความดังโด ละไปลำใส เสียงตบมือดังปองโป่งแฟนหมอลำลังลายลายทางไกล ไกลกะสาลือ ลาซาว่าสาวพิมพ์ใจ ราชินีหมอลำมีงานลำแทบทุกมือคือสีตรงทางกระเป๋า คือสิรวยแล้วนอ ลาว แต่ว่าเฮาโอ้ยทนเจ็บช้ำลาผู้ฟังเอ๋ย ในห่างทำลงใด ละเฮาทดลองจนแปรตายเงินสิใส่ได้ขอเพิ่ ละมันเจ็บแสบเอาเหลือเกิน เรื่องชีวิตจริงกับความฝันที่วาดไว้คือไก่ หายอีแม่เอ้ย และคนฟังเอ๋ย และเรื่องของคุณธรรม คือบ่มีแท้ละเวยคือเอาเปรียบบ่เห็นใจ ละฝันของพิมพ์เลยสลาย เว้าเถื่อใด มันเจ็บช้ำ ไม่อยากจดจำอดีตชอกช้ำแต่ปางก่อนความเจ็บปวดเป็น อุทาหรณ์สอนให้พิมพ์ยังจำไม่ลืม ขอกราบแฟนแฟนเชียร์พิมพ์ใจ ให้ดังกระเหิม ดังได้รอบสองพิมพ์ใจไม่ลืมด้วยความปราบปลื้มขอบคุณแฟนแฟน ละแฟนแฟนจ๋า ความเมตตาแฟนเชียร์ โปรดใส่เชียร์พิมพ์ใจ ให้ดัง ได้ อีกจากเทือ ละพี่น้องเอ๋ย ลมหายใจที่ยังเหลือ สิทำแต่คุณความดี เพื่อตอบแทนแผ่นดินไทยกับพี่น้องซอยเชียร์ยอง ให้โด่งดัง แน่เด้อแฟนโอ้ ย โอ้ยนา โอ้ยนอ โอ้ย ละนา ขอบคุณค่ะแฟนๆของพิมพ์ใจนะคะได้ฟังตามคำขอแล้วนะคะสำหรับผู้ที่ขอมาค่ะพิมพ์ใจขอบคุณหลายๆนะคะที่ยังบ่ทอดถิ่มพิมพ์ใจอยู่ตอนนี้นะคะถ้าหากว่าเป็นแฟนต้องการที่ให้พิมพ์ใจไปรับใช้ก็อย่าลืมค่ะ 089-862-1010 พร้อมที่สิไปรับใช้แฟนๆหรือว่า เจ้าภาพเจ้าศรัทธาทุกๆท่านขอขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ